สวัสดีค่ะ อ๋อยค่ะ ที่ปรึกษาการขายจากบริษัทฟูโซ่ชัยภูมิค่ะ
ค่ะ อันที่ปรึกษาการขายบริษัทฟูโซ่ชัยภูมิค่ะ วันนี้นะคะ อันแล้วก็พี่อ๋อยนะคะ ก็คือจะมาเอารถมาให้ลูกค้าดูนะคะ เป็นสองรุ่นเลยค่ะ รุ่นแรกของเราก็คือจะเป็น ตัวนี้นะคะ เอฟ เจ สองห้าสองแปด ซี ค่ะ เป็นรถสิบล้อ ส่วนด้านนี้นะคะก็คือจะเป็น เอฟ เจ สองห้าสองแปด อาร์ เอ็ม ซี ค่ะ ก็คือจะเป็นรถโม่นะคะ มาดูคันแรกกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็น เอฟ เจ สองห้าสองแปด ซี สองร้อยแปดสิบแรงม้านะคะ บรรทุกหินดินทรายแบบที่กำลังเหลือๆเลยค่ะ สภาพของเรานะคะ เป็นสภาพแบบนางฟ้าเลยนะคะ ไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ เดี๋ยวตาวันขึ้นมาดูข้างในห้องโดยสารกันเลยค่ะ ค่ะ ข้างในของเรานะคะ เป็นห้องโดยสารที่กว้างค่ะ นั่งสบายค่ะ รุ่นนี้นะคะก็คือจะมี diff lock แล้วก็ cruise control ลดอาการเมื่อยล้าได้ด้วยค่ะ ข้างในนั่งสบายหัวเกียร์ของเรานะคะ เกียร์ของเราก็คือจะเป็นเกียร์แบบ จี หนึ่งสามหนึ่ง ก็เกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังอ่าแล้วก็จะมีด้านบนนะคะของเราก็คือจะเป็นอ่า วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ค่ะ อย่างนี้ ทำให้ลูกค้าก็คือเวลาขับทางไกลนะคะ ก็คือจะฟังอาจจะฟังเพลงมั่งอะไรประมาณนี้ แล้วก็แอร์ของเราคะก็คือจะเป็นแอร์แบบ เย็นฉ่ำมากๆเลยค่ะ หน้าจออ่าตัวนี้ของเรานะคะรถของเราก็คือ ตอนนี้ไมล์นะคะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ รถยังไมล์ยังน้อยๆอยู่นะคะ สภาพของเราก็คือเป็นแบบนางฟ้าเลยค่ะ อ่าแล้วแล้วก็เดี๋ยวไปต่อด้านข้างกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะแล้วมาดูด้านข้างกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นล้อล้อของเรานะคะ เป็นล้ออ่าเป็นล้อน็อตสิบตัวค่ะ ส่วนกระบะของเรานะคะ ตรงนี้สีสันฉูดฉาดมากเลยค่ะ เหมือนเป็นลายธงชาติเลยค่ะ ตรงนี้บรรทุกหินดินทรายได้แบบอ๋อ ได้เยอะมากๆเลยค่ะ โดยไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็แชสซีของเรานะคะ ก็คือจะเป็นแชสซีแบบอ่าไม่ได้ดัดแปลงเลย แหนบนะคะ ด้านหลังของเราก็คือจะเป็นแหนบแบบแผ่นซ้อนค่ะ ตรงนี้บรรทุกอ่าน้ำหนักได้เยอะเลยค่ะ ตรงนี้หินดินทรายตรงนี้ก็คือแบบได้แบบกำลังเหลือๆเลยค่ะ ไปดูด้านด้านอ่าด้านหลังแล้วก็คันต่อไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเราไปดูรถรุ่นต่อไปกันเลยค่ะ ขออนุญาตส่งต่อให้พี่อ๋อยนะคะ
ค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะก็บอกแล้วค่ะเป็นรถโม่นะคะ โม่ปูนของเรา เอฟ เจ สองห้าสองแปด อาร์ เอ็ม ซี ค่ะอ่าก็จะเป็นรถ test drive นะคะตัวนี้นะคะรถ test drive ก็บอกแล้วค่ะเราขายตามสภาพนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นรางเทปูนของเรานะคะ สภาพของเรายังใหม่ๆเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะของเราจะบรรจุปูนได้ถึง หก คิวเลยนะคะ และข้อดีของเราก็คือนะคะ ตัวนี้เราติดตั้งมาจากโรงงานค่ะ ไม่ได้ติดตั้งมาจากบริษัทข้างนอกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่นะคะให้มา สอง ลูกนะคะ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมแปร์ค่ะ มาพร้อมกับถังน้ำมันนะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ สองร้อยห้าสิบห้า ลิตรค่ะ ส่วนตัวข้างในนะคะก็คืออย่างที่เซลอันได้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ รุ่น เอฟ เจ สองห้าสองแปด ซี ค่ะ ข้างในจะเราของเราจะเหมือนกันนะคะอ่าแล้วนะคะมาต่อในส่วนของด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับด้านหน้าของเรานะคะ ก็คือตัวหนังสือฟูโซ่นะคะ ก็จะยังเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ก็คือเป็นรถเดิมๆของเราเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่เริ่มต้นคลิปนะคะ เป็นรถ test drive ค่ะ แล้วก็เราจะมีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แล้วก็ไฟไฟ daytime ค่ะ ส่วนโปรโมชั่นของเรานะคะ รถตัวนี้ก่อนเลยค่ะ เอฟ เจ สองห้าสองแปด ซี ค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถจัดได้เต็มจำนวนค่ะ ส่วนตัว เอฟ เจ สองห้าสองแปด อาร์ เอ็ม ซี นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นดีๆค่ะ ก็เดี๋ยวขึ้นให้กับลูกค้าด้านบนนี้เลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับบริษัทฟูโซ่ชัยภูมิของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อ๋อยและอันนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามและรับชมค่ะค่ะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ วันนี้อ๋อยและอันนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ